จึงเรียนรู้การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิต ชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล
วันนี้วันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 เดือน 1 พ.ศ. 2025 ค่ะ อันนี้คือติดลบ 3 องศานะคะ 8 โมง 10 นาทีค่ะ นี่ หิมะกะสิตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าขันกะสิมากวาดหิมะ กวาดออกค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นหน้าบ้านของเฮาที่เฮาอยู่นะคะ ถ้าบ่กวาดออกเวลาคนเกิดอุบัติเหตุอยู่หน้าบ้านของเฮาจั่งซี้นะคะ เฮาก็สิได้รับผิดชอบเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพิ่นมื่นล้มหรืออิหยังซี้นะคะ อันนี้ก็หิมะกำลังสิตกอีกค่ะ แล้วเฮาก็สิมากวาดหิมะออกค่ะ เมื่อวานนี้ ตอนค่ำๆ เมื่อวานนี้ขันก็กวาดออกแล้ว ก็สิมากวาดอีกค่ะ
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก บ้านหลังน้อย ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า มีแต่พื้นนาเขียวขจี เด็กน้อยแหงนมองขอบฟ้า ผ่านช่วงเวลามานานเท่าไหร่ จึงเรียนรู้ชีวิตอีกยาวไกล ต้องผ่านมันไป ด้วยหัวใจนักสู้ เปลี่ยนเส้นด้ายน้อยนิด ต่อเติมชีวิตบางๆ ส่งรักผ่าน ยทาน แม้ขอบฟ้ากว้าง กั้นฝันบางๆ ของเรา จึงเรียนรู้การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิต ชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล รอหน่อยได้ไหม มีโอกาสเมื่อไหร่ จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์
อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ คันอยากถ่ายไว้
เด็ก
เพื่อเป็นความทรงจำค่ะ อันนี้หลังบ้านคันก็สิเป็นแปลงผักค่ะ ที่คันปลูก พรวนดินไว้ มันฝรั่งตรงนี้คันก็ยังขุดบ่ทันได้เบิดค่ะ หิมะมันก็เลย หนาวมันก็เลยมาก่อน มันก็เลยเฮ็ดให้มันแข็ง เห็นไหมคะ นะคะ ตรงนี้ เหลือแต่เฉพาะตรงนี้
ไว้เป็นเรือนใจ
บางคนก็บ่ทันได้รู้นะคะ ว่าคันเฮ็ดหยังแน่นะคะ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ค่ะนี่ สตรอเบอรี่ เดือนหน้าคันก็สิย้ายออกแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่คันปลูกค่ะ แปลงนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเชอร์รี่ค่ะ ต้นที่เราปลูกได้ 3 ปีนี้ปีที่ 3 ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นแปลง ตรงนี้ตรงข้างๆ นี่ก็สิเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกทิวลิปที่คันปลูกไว้ ตรงนี้ก็ต้นพีชค่ะนี่ ต้นพีชกับต้นนี้ก็สิเป็นต้นพลับ อันที่นั่นก็สิเป็นต้นพีชคือกัน ดอกไม้ของคันก็สิไปฮอดสุดนี่เลยค่ะ นี่ก็สิเป็นทางหลังบ้านนะคะ แล้วคันก็สิบ่ได้พ้อแล้วค่ะ คันก็สิย้ายออกเดือนหน้า นี่ค่ะ ก็สิเป็นดอกไม้ คันก็สิย้ายออกเดือนหน้าแล้วค่ะ ขอถ่ายบรรยากาศไว้เนาะค่ะเนาะ หิมะก็สิมาทุกปีก็คือช่วงนี้ล่ะค่ะ ช่วงเดือนมกรา ปกติแล้วมันต้องมาเดือนพฤศจิกา แต่ว่าเดือนนี้มันมาเดือนธันวา ปีที่แล้วก็มาเดือนมกรา ถ้าหิมะมาตรงนี้ก็สิขาวไปเบิดเลยนะคะ ขาวโพลนไปเบิดเลย นี่ ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ค่ะ ขนาด 8 โมงถึง 9 โมงแล้วเด้นะคะ อากาศตอนนี้กะยังมืดๆ เขามืดหิมะนะคะ หิมะตก หิมะตกกะดีกว่าฝนตกเด้ คันว่า มันบ่มัก ค่อยมักแฉะ <laughs> ว่าตรงที่คันนั่นย้ายไปอยู่นั่น มันบ่มีอันห้องอันไว้รถนะคะ หม่องไว้รถ เฮาก็สิได้มาขูดกระจกนะคะ ขูดกระจกออกเวลาฝนตก เวลาหิมะตก แล้วหิมะมันแข็งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิได้ขูดออก แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ สู้ชีวิตคนเฮาก็สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะแหน่เด้อค่ะ มาจ้ะ เพิ่นก็กวาดคือกันกับเฮา มื้อนี้คือสิตกเบิดมื้อแล้วจ้ะ คิดว่าหิมะ ถ้ามันหลายๆ อีหลี เพิ่นก็สิมีรถมากวาดออกมานั่นล่ะจ้ะ อันนี้คันเพิ่งกวาดออกไปนั่นล่ะจ้ะ เริ่มสินั่นอีกแล้ว จักหน่อยพุ้นล่ะจ้ะ จั่งสิได้ไปกวาดอีก เบิ่งแล้วมันก็งามเด้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ
จึงเรียนรู้การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิตชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล รอหน่อยได้ไหม มีโอกาสเมื่อไหร่ จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์ รอหน่อยได้ไหม มีโอกาสเมื่อไหร่ จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์ ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก